คำว่าลางา มีความหมายว่ารุก มาจากการใช้ภาษาไทยในการทำสงครามของกษัตริย์ ตำบลลางา เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นตามภาษายาวีท้องถิ่นว่า ลังงารี ภาษาอังกฤษลางา แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าการต่อสู้ สภาพพื้นที่เป็นที่ราบและที่ราบสูง มีเนินและภูเขาบริเวณที่ราบ เหมาะสำหรับการเพาะปลูก ได้แก่การทำนา ทำสวน ผลไม้ ส่วนที่ราบสูง เหมาะสำหรับการทำสวนยางพารา และป่าไม้
ทุเรียนบ้าน100 ปี สตรีทำผ้าคลุมผม ชุมชนย่านธุรกิจ มาพิชิตแกรนด์แคนยอน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายมูฮัมหมัดตายุดิน แวบุซา กำนันตำบลลางาครับผม ตำบลลางามีจุดเด่นในการมีส่วนร่วมของชุมชน มีความเข้มแข็งด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ได้แก่ท้องที่ ท้องถิ่น อสม ชรบ กลุ่มสตรี และเยาวชนครับผม
การปกครอง ตำบลลางาแบ่งการปกครองเป็น 7 หมู่บ้าน คือ หมู่ที่ 1 บ้านกอแล โดยมีนายมะยิดิงตาเฮเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 2 บ้านลางา โดยมีนายมะนาเซมะยูโซะเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 3 บ้านตาแบะ โดยมีนายอนันต์แม่กองเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 4 บ้านบาละแต โดยมีนายมะกือรีวาแมงเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 5 บ้านปาลัส โดยมีนายมูฮัมหมัดตายูดินแวบือซาเป็นกำนัน หมู่ที่ 6 บ้านจูนง โดยมีนายนิเฮงนิมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 7 บ้านเปาะซี โดยมีนายซินอิสซามสุหลงเป็นผู้ใหญ่บ้าน ตำบลลางา ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี มีระยะทางห่างจากอำเภอมายอประมาณ 9 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดปัตตานี 32 กิโลเมตร โดยมีเนื้อที่ประมาณ 22.07 ตารางกิโลเมตร กลุ่มอาชีพในชุมชน การรวมกลุ่มอาชีพในชุมชนมีหลากหลายกลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มผ้าคลุมผมสตรีบ้านลางา 2. กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีบ้านตาแบะ 3. กลุ่มสัมมาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านกอแล 4. น้ำผึ้งชันโรงบ้านสวนอันนาลี 5. กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านกอแล 6. กลุ่มลังการีดีไซน์ 7. กลุ่มนิสาอีลังการี 8. กลุ่มสตรีทำขนมบ้านตาแบะ 9. กลุ่มสตรีบ้านบาละแต ตำบลลางา มีจำนวนประชากรในพื้นที่ตามข้อมูลจปฐ 2564 ข้อมูลดังนี้ มีครัวเรือนทั้งหมด 1,460 ครัวเรือน มีจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่จริงทั้งหมด 4,899 คน แยกจำแนกเป็นเพศชาย 2,318 คน เพศหญิง 2,581 คน มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี 53,829.15 บาทต่อปี และครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐ 2564 จำนวน 18 ครัวเรือน อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 จำนวน 2 ครัวเรือน อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 2 จำนวน 3 ครัวเรือน อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 จำนวน 3 ครัวเรือน อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 4 จำนวน 3 ครัวเรือน อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 5 จำนวน 2 ครัวเรือน อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 จำนวน 2 ครัวเรือน อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 7 จำนวน 3 ครัวเรือน มิติด้านความมั่นคง ด้านความมั่นคงทางอาหาร ประชาชนภายในชุมชนมีการปลูกพืชผักสวนครัว การถนอมอาหาร และการแปรรูปอาหาร เพื่อการบริโภคอย่างเพียงพอ มีโครงการรั้วปันรัก รั้วปันสุข เพื่อแบ่งปันอาหารให้กับประชาชนภายในชุมชน ด้านความมั่นคงในชีวิต ประชาชนภายในชุมชนมีการเก็บออมในกองทุนต่างๆ ภายในชุมชน และผู้นำชุมชนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลลางา ประเมินที่พักอาศัยของประชาชนภายในชุมชน เพื่อเสนอพิจารณาในการซ่อมแซมให้มีความมั่นคง แข็งแรง และปลอดภัย ด้านความสามัคคีปรองดอง มีกิจกรรมสร้างความสามัคคีภายในชุมชน และสร้างจิตสำนึกเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น กิจกรรมเยาวชนช่วยเหลือผู้ยากไร้ เยาวชนในพื้นที่ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ในชุมชน โดยทางเยาวชนได้ระดมทุนจากการขายเสื้อ ในส่วนของกำไรจะนำมาซื้อถุงยังชีพ เพื่อมอบให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ในชุมชน สามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมของประชาชนภายในชุมชน เพื่อสะท้อนถึงปัญหาและเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันของคนภายในชุมชน ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทำแผนชุมชนและตำบล โดยนำข้อมูลจากข้อมูลจวทและกชช2ค เพื่อประกอบการทำแผนพัฒนาชุมชน ประชาชนภายในชุมชนออกมาใช้สิทธิและหน้าที่ของพลเมือง ด้วยการออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลางา มีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติด ตำบลลางาให้ความสำคัญการส่งเสริมป้องกัน ลด ละ เลิกอบายมุขและยาเสพติด และส่งเสริมให้คนในชุมชนและเด็กเยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของผู้ประสบปัญหาภายในชุมชน และการเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณและวัสดุจากภาคประชาชน องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น หน่วยงานของรัฐ และเอกชน เพื่อดำเนินการพัฒนาตำบลในการประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอมายอ เพื่อขอรับสนับสนุนงบประมาณฝึกอาชีพสตรีภายในตำบลลางา และผู้สนใจเข้าร่วมการฝึกอาชีพ โครงการส่งเสริมอาชีพสตรี และการจัดการขยะตำบลลางา โดยการทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษอาหาร
ค่ะดิฉันนางสมพิษเปาะประธานกลุ่มปักผ้าคลุมผมสตรีบ้านลางา ขึ้น ทะเบียนโอท็อปตั้งแต่ปี 2547 แล้วนะคะ แล้วก็พอได้มีเงินกองทุนบทบาทสตรี กลุ่มเลยกู้เงินเพื่อที่จะต่อยอดเรื่องผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติอะค่ะ ซึ่งกองทุนบทบาทสตรีนี่ง่ายต่อการกู้นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยก็ต่ำมาก ในการชำระก็ง่าย ก็จ่ายผ่าน QR code ได้เลยอะค่ะ
มิติด้านความมั่งคั่ง ด้านการสร้างโอกาสและความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีการนำข้อมูลจากระบบ TPMAP มาดำเนินการตรวจสอบการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสภาพปัญหาของครัวเรือนผู้ตกเกณฑ์ มีการวิเคราะห์ปัญหาหลังจากที่ทีมพี่เลี้ยงลงพื้นที่ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และนำมาวางแผนและแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดตรงความต้องการของผู้ประสบปัญหา มีการบูรณาการความร่วมมือจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องระหว่างจังหวัด เพื่อขจัดปัญหาความยากจนตามสภาพปัญหา และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ที่ครอบคลุมทุกมิติ มีการติดตามและสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีจำนวนกลุ่มการผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์ภายในชุมชน และขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปพัฒนาคุณภาพสินค้าเพื่อให้มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค มีช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าออนไลน์ของกลุ่ม
ค่ะดิฉันนางสาวมัสอายูเยงเป็นประธานกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนบ้าน มาละเตอิมอือเริ่มต้นจากที่ดิฉันไปเรียนกศนแล้วก็ ทางกศนได้ เชิญเป็นวิทยากร การทำขนมแล้วก็ได้เงินมาจาก การที่ดิฉันเป็นวิทยากรมา 4,000 บาท แล้วก็ได้นำเงินส่วนนั้น ไปลงทุนซื้ออุปกรณ์และก็สำหรับการทำขนมของพวกเราค่ะ ตอนนี้กลุ่มได้ดำเนินการมาแล้ว 4 ปี ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 13 คน มีการแบ่งกำไรเดือนละครั้ง ซึ่งตกคนละ 2,000 บาทต่อเดือนค่ะ
มิติด้านความยั่งยืน ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต เริ่มจากการปลูกผักสวนครัวภายในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ภายในชุมชนมีศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาดูงานด้านการดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในชุมชน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปะอียะห์ยูโซะ หลังจากที่ร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลทำให้พื้นดินผืนนี้สมบูรณ์ขึ้น ได้เลี้ยงปลา ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ แล้วก็เลี้ยงแพะ
ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมการร่วมมือกันของประชาชนภายในชุมชน เพื่อพัฒนาชุมชนทางด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ครัวเรือนมีการจัดการขยะอย่างถูกวิธี และมีการนำไปใช้ประโยชน์ในการทำปุ๋ย
ครับผมนายอิสมาแอลอาเวเป็นประธานนาแปลงใหญ่ เริ่มแรกก็ผมก็ได้ทำนามาอยู่แล้วปกติ แต่พอมีโครงการของ ด้านเกษตรเข้ามาส่งเสริม ของนาแปลงใหญ่เนี่ย เขาอาจจะมีโครงการ แต่พอทีนี้ผมได้ประชุมทางกลุ่ม ว่าเขาจะมี ว่าโครงการเนี้ยสนใจไหม ก็ทางกลุ่มก็ตอบว่าโครงการเนี้ยสนใจก็เลยจับกลุ่มมา ประมาณ 30 กว่าคน
ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้
สวัสดีครับผม บาซันตาเฮครับ เป็นประธานกลุ่ม เลี้ยงไส้เดือนทำปุ๋ยมูลไส้เดือนครับ
มีแหล่งเรียนรู้ชุมชนที่เป็นคลังคือปัญญาที่รวบรวมข้อมูลองค์ความรู้ และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอัตลักษณ์และคุณค่าของชุมชน ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา มีการเชื่อมโยงเครือข่ายจากหน่วยงานภายนอกเข้ามาให้ความรู้ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนภายในชุมชนอย่างทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมอบรมถ่ายทอดความรู้ การบริหารจัดการดิน ปุ๋ย อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกร ตามโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร ส่งเสริมความมั่งคั่งด้านอาหารระดับชุมชน กิจกรรมการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์การแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชน ปุ๋ยมูลไส้เดือน ภายใต้โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร และได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน